ใส สะอาดบริสุทธิ์ เหมาะสมที่จะเป็นภาชนะรองรับบุญใหญ่กันดีแล้ว ต่อจากนี้ไป ให้ลูกทุกคนนั่งพับเพียบ หลับตา พนมมือขึ้นมาพร้อมกัน เราจะได้พร้อมใจกันประกอบพิธีบูชาข้าวพระกันต่อไปนะจ๊ะ อันมยังมุตสะภะคะวะโต อุปภาคณมการังกโรมาเส นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะ ระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธรัตนะ
พุทธรัตนะ
ธัมมรัตนะ
ธัมมรัตนะ
สังฆรัตนะ
สังฆรัตนะ
ญาณรัตนะ
ญาณรัตนะ
ข้าพระพุทธเจ้ารวมใจ
ข้าพระพุทธเจ้ารวมใจ
บูชาดอกไม้ธูปเทียน
บูชาดอกไม้ธูปเทียน
แด่บรมพุทธเจ้า
แด่บรมพุทธเจ้า
ในอดีตกาลที่ล่วงลับไปแล้ว
ในอดีตกาลที่ล่วงลับไปแล้ว
จะนับจะประมาณมิได้
จะนับจะประมาณมิได้
พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์
พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์
ในอดีตกาลที่ล่วงลับไปแล้ว
ในอดีตกาลที่ล่วงลับไปแล้ว
จะนับจะประมาณมิได้
จะนับจะประมาณมิได้
พุทธรัตนะ
พุทธรัตนะ
ธัมมรัตนะ
ธัมมรัตนะ
สังฆรัตนะ
สังฆรัตนะ
ญาณรัตนะ
ญาณรัตนะ
ข้าพระพุทธเจ้ารวมใจ
ข้าพระพุทธเจ้ารวมใจ
บูชาดอกไม้ธูปเทียน
บูชาดอกไม้ธูปเทียน
แด่บรมพุทธเจ้า
แด่บรมพุทธเจ้า
ในปัจจุบันนี้
ในปัจจุบันนี้
พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์
พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์
ในปัจจุบันนี้
ในปัจจุบันนี้
พุทธรัตนะ
พุทธรัตนะ
ธัมมรัตนะ
ธัมมรัตนะ
สังฆรัตนะ
สังฆรัตนะ
ญาณรัตนะ
ญาณรัตนะ
ข้าพระพุทธเจ้ารวมใจ
ข้าพระพุทธเจ้ารวมใจ
บูชาดอกไม้ธูปเทียน
บูชาดอกไม้ธูปเทียน
แด่บรมพุทธเจ้า
แด่บรมพุทธเจ้า
ในอนาคตการภายภาคเบื้องหน้า
ในอนาคตการภายภาคเบื้องหน้า
พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์
พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์
ในอนาคตการภายภาคเบื้องหน้า
ในอนาคตการภายภาคเบื้องหน้า
อิมัง
อิมัง
สูปพยัญชนะ
สูปพยัญชนะ
สัมปันนัง
สัมปันนัง
สาลีนัง
สาลีนัง
โภชนัง
โภชนัง
อุทกังวรัง
อุทกังวรัง
พุทธัสสะ
พุทธัสสะ
ธัมมัสสะ
ธัมมัสสะ
สังฆัสสะ
สังฆัสสะ
นิยาเทมะ
นิยาเทมะ
ข้าพระพุทธเจ้ารวมใจ
ข้าพระพุทธเจ้ารวมใจ
บูชาข้าวพระ
บูชาข้าวพระ
ทั้งหวานทั้งคาว
ทั้งหวานทั้งคาว
แด่บรมพุทธเจ้า
แด่บรมพุทธเจ้า
พุทธรัตนะ
พุทธรัตนะ
ธัมมรัตนะ
ธัมมรัตนะ
สังฆรัตนะ
สังฆรัตนะ
ญาณรัตนะ
ญาณรัตนะ
ข้าพระพุทธเจ้ารวมใจ
ข้าพระพุทธเจ้ารวมใจ
บูชาข้าวพระ
บูชาข้าวพระ
ทั้งหวานทั้งคาว
ทั้งหวานทั้งคาว
แด่บรมพุทธเจ้า
แด่บรมพุทธเจ้า
ในอดีตกาลที่ล่วงลับไปแล
ใน้อดีตกาลที่ล่วงลับไปแล้ว
ว จะนับจะประมาณมิได
จะนับจะประมาณมิได
้ พ้ระพุทธพระธรรมพระสงฆ์
พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์
ในอดีตกาลที่ล่วงลับไปแล้ว
ในอดีตกาลที่ล่วงลับไปแล้ว
จะนับจะประมาณมิได้
จะนับจะประมาณมิได้
พุทธรัตนะ
พุทธรัตนะ
ธัมมรัตนะ
ธัมมรัตนะ
สังฆรัตนะ
สังฆรัตนะ
ญาณรัตนะ
ญาณรัตนะ
ข้าพระพุทธเจ้ารวมใจ
ข้าพระพุทธเจ้ารวมใจ
บูชาข้าวพระ
บูชาข้าวพระ
ทั้งหวานทั้งคาว
ทั้งหวานทั้งคาว
แด่บรมพุทธเจ้า
แด่บรมพุทธเจ้า
ในปัจจุบันนี้
ในปัจจุบันนี้
พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์
พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์
ในปัจจุบันนี้
ในปัจจุบันนี้
พุทธรัตนะ
พุทธรัตนะ
ธัมมรัตนะ
ธัมมรัตนะ
สังฆรัตนะ
สังฆรัตนะ
ญาณรัตนะ
ญาณรัตนะ
ข้าพระพุทธเจ้ารวมใจ
ข้าพระพุทธเจ้ารวมใจ
บูชาข้าวพระ
บูชาข้าวพระ
ทั้งหวานทั้งคาว
ทั้งหวานทั้งคาว
แด่บรมพุทธเจ้า
แด่บรมพุทธเจ้า
ในอนาคตการภายภาคเบื้องหน้า
ในอนาคตการภายภาคเบื้องหน้า
พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์
พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์
ในอนาคตการภายภาคเบื้องหน้า
ในอนาคตการภายภาคเบื้องหน้า
บุญใด
บุญใด
ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
บูชาข้าพระนี้
บูชาข้าวพระนี้
ขอบุญนั้น
ขอบุญนั้น
จงดลบันดาลให้
จงดลบันดาลให้
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ได้ประโยชน์
ได้ประโยชน์
ได้ความสุข
ได้ความสุข
ได้สำเร็จมรรคและผล
ได้สำเร็จมรรคและผล
ในการปัจจุบันนี้เท
ในิการปัจจุบันนี้เทอญ
ด นิพพานะปัจจโยโห ตุ
นิพพานปัจจโยโหตุ